สวัสดีค่ะ จากคลิปสั้นที่ลงไปเกี่ยวกับการจดจ่อกับการอ่านหนังสือนะคะ เราบอกว่าเขียนสินะ จริงๆมันมีที่มานะ คือเราติดเล่นนู่นเล่นนี่ไปด้วย ทำงานไปด้วย หรือก็คือทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ซึ่งมันค่อนข้างจะขัดประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ โดยเฉพาะการอ่านหนังสือ ดังนั้นเพื่อให้เราจดจ่อกับการอ่านหนังสือ ก็เลยเขียนไปด้วยอ่านไปด้วยดีกว่า คือถ้าเราได้เขียนใช่ไหม เราก็ต้องอ่านก่อน แล้วก็คิดเพื่อจะมาแปลงคำพูดว่าจะอ่านซ้ำ เราเขียนยังไงให้ตัวเองเข้าใจ เขียนให้ตัวเองเข้าใจ ถึงจะเขียนมาเป็น short note ได้ แม้บางทีมันจะไม่ short ก็เถอะนะ ส่วนที่เหลือจะอ่านซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ขึ้นอยู่กับความขยันแล้วนะ สู้ๆนะคะทุกคน กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวค่ะ ยกเว้นเอ็งจะมีเวทมนต์นะ